ปังมังกร ร้านขนมปังปิ้ง feel คาเฟ่เล็กๆ ย่านเยาวราช เครื่องหน้าจัดเต็ม สายปังปิ้งต้องลองจ้า ร้านปังมังกรนะคะ ร้านที่สายชิคต้องมาลองค่ะ ร้านนี้บรรยากาศจะได้ feel ความเป็นเยาวราช โต๊ะต่างๆจะเป็นโต๊ะไม้ บรรยากาศคือดีเลยค่ะ ส่วนเมนูนะคะ ก็มีทั้งขนมปังปิ้งแล้วก็เครื่องดื่ม วันนี้จัดมาเลย สาม หน้าเต็มๆค่ะ สำหรับร้านนี้นะคะ เอาจริงๆใช้ของค่อนข้างดี รสชาติเข้มข้น กินตอนร้อนๆนี่อร่อยเลยค่ะ ทุกคนดูสิคะ ขนมปังปิ้งบนเตาถ่านเจอกับเนยแบบนี้ แค่นี้ก็น่ากินแล้วค่ะ เมนูแรกของเรานะคะ ขอนูเทลล่าฉ่ำๆเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นนูเทลล่ากับกล้วยราคา ห้าสิบบาท ต่อมานะคะเป็นนูเทลล่ากับฝอยทองราคา ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ ตัวนี้อร่อยเลยค่ะ หอมนูเทลล่าแล้วก็หวานฝอยทองแบบกำลังพอดี ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ เป็นช็อกโกแลตบราวนี่ราคา แปดสิบ บาท ช็อกโกแลตบราวนี่ออกขมๆหน่อยแต่ว่าเหมือนกับเป็นช็อกโกแลตแท้นะคะ ปิดท้ายด้วยนมข้นหวานแบบนี้ค่ะ รสชาติมันลงตัวมากๆทุกคน ส่วนแก้วนี้นะคะ เป็นบ๊วยโซดาราคา สี่สิบ บาท มีเครื่องดื่มเปรี้ยวๆหวานๆซ่าๆตัดรสชาติแบบนี้สดชื่นสุดๆค่ะ ใครอยากลองนะคะ ไปลองกันได้ที่ร้านปังมังกรเยาวราชต้นซอยเจริญไชยสอง เปิดทุกวันเวลา สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มจ้า